พระตรา MVS พระตราที่ใช้ร่วมระหว่างพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี สำหรับพระตรา MVS นั้นเป็นพระตราอักษรย่อภาษาอังกฤษ โดยมีเลขสิบไทยอยู่ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ ซึ่งใช้ร่วมระหว่างพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กับพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี โดยตัวอักษร M และ V เป็นอักษรสีเหลือง ส่วนตัวอักษร S นั้นเป็นอักษรสีฟ้า ซึ่งความหมายของพระตราอักษรย่อ MVS นั้นก็คือ มหาวชิราลงกรณสินีนาฏ อันแปลความหมายในภาษาไทยได้ว่า มหาวชิราลงกรณสินีนาฏ โดยตราสัญลักษณ์จะมีอยู่สองแบบด้วยกันคือ แบบที่หนึ่ง ตราสัญลักษณ์ MVS มีตราจักรีภายใต้พระอนุราชมงกุฎ ใช้ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี โดยเริ่มปรากฏใช้ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งปรากฏอยู่บนพวงมาลาหลวงสีฟ้า ซึ่งพระราชทานในงานฌาปนกิจศพ และยังมีปรากฏบนภาพวาดฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เช่น ในหนังสือบทเจริญพระพุทธมนต์ พระสุนทรีวาณี ลงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้น แบบที่สอง ตราสัญลักษณ์ MVS มีเลขสิบไทยภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ โดยตราสัญลักษณ์ดังกล่าวปรากฏอยู่บนพวงมาลาหลวงสีฟ้า ซึ่งพระราชทานในงานฌาปนกิจศพในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการปรากฏตราสัญลักษณ์ดังกล่าวบนภาพวาดฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระราชทานเป็นกำลังใจให้ประสบนิกรชาวไทย โดยมีภาพที่ทรงวาดขึ้น ลงวันที่ สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า สิงหาคม และวันที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามลำดับ